What's up, Singapore? Are you ready to fuck up the world?
What's up Singapore โอ้โหไม่ได้จริงๆ อะไรจะ strong ขนาดนั้น What's up Singapore โหสำเนียงน้องที่คือชินเลิศวันนี้มาแบบฟ้ารักพ่อ ฟ้ารักแม่ ฟ้ารักทุกคน ฟ้ารักบลิงฟ้ารักลิลลี่นะคะ ชอบมาก และแอดบอกเลยว่าแอดขอให้ดูช็อตนี้ก่อนเพราะแอดชอบมาก ท่าเลื้อยท่าบัดโพแบบนี้แอดชอบมากขาน้องยาวหลายเมตรจริงๆนะคะทุกคนโอ้โหเซลไม่ไหวนะแต่ละท่านี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะนี่มันฟ้าเรืองรองชัดๆนะคะสวยมากแล้ววันนี้เป็นแบบไม่ใช่โพนี่เดี่ยวอ่ะเป็นแบบยกหางขึ้นไปเป็นโพนี่แบบเก๋ๆนะคะนี่แล้วดูโอ้โหเป็นคนที่แบบแต่งตัวอะไรก็ได้อะขายาวได้เปรียบจริงๆนะคะหุ่นแบบซุปเปอร์โมเดลอย่างเงี้ยเลยซุปเปอร์โมเดลแอดบอกได้คำเดียวนะคะก็คือเป็นความสวยของสิงคโปร์ Day 2 นั่นเองนะโอ้โหมีไฟข้างหน้าเป็นนักรบแบบสะพายแล่งด้วยเก๋มากๆสำหรับ lalisa เพราะทุกวันคือการออกรบนั่นเองนะคะสมรภูมิก็คือเวทีค่ะสับให้แหลกคาตาไปเลยนะคะโอ้โห ท่าทีเด็ดก็ยังตามชีไปทุกที่นะคะสมควรแล้วเนี่ยที่น้องลิสเนี่ยแอดว่าเป็นคนดีไซน์ท่าอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ choreograph ให้ตัวเองอย่างเรียบร้อยนะคะถึงออกมาเป็นความแซ่บแบบนี้แล้วจะเห็นว่าทั้งเซตการแสดงเนี่ยจะเข้ากันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้าท่าเต้นนะเพราะว่าน้องคิดมาแล้วค่ะ เออให้ได้อย่างงี้สิคะดีไม่มีแผ่วเลยนะจ๊ะใครจะมาแบบว่า3 วันไหวไหม7 วัน 7 คืนไปเลยสิคะสำหรับ lalisa นะเป็นคนที่เต็มที่กับทุก stage มากๆนะคะก็ก่อนหน้านี้ก็มีคนถามเหมือนกันเนาะว่า ตอนที่น้องมาเล่นเครื่องเล่นที่ Universal Singapore นั้นก็จะเห็นหนุ่มๆ2คนประกบอยู่ว่าคือใครนะคะก็ว่าจะเล่านะลืมทุกทีเลยนะคะอ่ะมาเล่าในคลิปนี้แล้วกันนะคะว่าพ่อหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นคือใครจริงๆก็คือดาราไทยที่หน้าเหมือนลูกครึ่งอย่างกะแกะเลยแต่จริงๆแล้วเป็นหนุ่มภาคใต้นะจ๊ะหนุ่มปักใต้ก็คือหล่อแซ่บกล้ามโตมากนั่นก็คือจอร์จเวอาร์นะคะก็คือพ่อหนุ่มคนขวาสุดคนนี้นี่เองนะ ซึ่งจริงๆนะคะจอร์จเขามีคู่จิ้นก็คือจอร์จกวินนะจ๊ะใครเป็นแบบสาวสายวายก็คงรู้จักกันดีเนาะก็มีผลงานอะไรโด่งดังกันไปนะคะซึ่งล่าสุดก็ปรากฏตัวกับน้องลิสใช่ไหมที่หลายคนสงสัยนะว่าเขาเป็นใครเผื่อใครแบบไม่ได้ตามดู ทีวีใดๆไม่ได้ดูละครอะไรอย่างงี้นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าก็มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะหรือจะมีการทำงานร่วมกันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะจ๊ะแต่ใดๆคือพี่บ่าวจอสนะคะเหมาะกับการเป็นบอดี้การ์ดหนูลิสมากหุ่นก็คือแซ่บบึกบึนที่สุด สำหรับ blackpink ค่ะวันนี้เป็น Day 2 แล้วนะเดี๋ยวดูบรรยากาศสาวๆคนอื่นๆเซว่าจะยังไงบ้าง
Special edition and your AI couldn't hop in. I'm leaving clues in
เธอมันเลิศยายเกียวน้ำต้มยำนะคะ วันนี้มาน่ารักอะเป็นชุดยีนหรอ เดี๋ยวแอดลองดูสิแซ่บเวอร์มากนะคะ เข็มขัด2เส้นมาอีกแล้ว สาวๆนี่เข็มขัดเป็น10นะ คนหนึ่งใส่เกือบ 5-6 เส้น <laughs> รัดเข็มขัดน่าดูนะนี่คือเจนนี่เจนนี่เจนนี่นะคะ แล้วก็ส่วนพี่จีซูนั้นก็โชว์ high note นะ ส่วนน้องแซงภาพยังไม่มา น่าจะโซโล่เป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า ถ้าให้แอดเดาเพราะว่าทำไมภาพยังไม่มาไม่รู้นะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวคืบหน้าจะมาเล่าให้ฟังละกันนะคะ นี่คือความแซ่บ Day 2 นะจ๊ะ สิงคโปร์ก็รับไปเต็มๆแล้วค่ะ วันนี้ Apinews ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ